มื้อนี้ที่ไหน สิบเอ็ด สิบสองหกสิบเอ็ดมือเดียว
มุนแรกวันที่สี่แหม
โอ้
มุนสองวันที่สิบเอ็ด
นี่นะครับอ่า หกสิบกว่าวันนะครับ พร้อมจับเลย ข้อเสียที่นี่ก็คือ รางน้ำอยู่ใกล้ไปหน่อยนะครับ รางน้ำอยู่ติดกับไอ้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 ชายคาที่เป็ดนอนไปนิดนึงนะครับ ถ้าอยู่ไกลกว่านี้จะดี เพราะว่ากินแล้วมันเละนะครับแล้วฝนตกน้ำก็ไหลลงตรงนี้ ก็ เนื้อตัวเนื้อเนื้อตัวอ้วนพอสมควรแล้วก็ดูดีนะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร ก็จะแฉะนิดนึงนะครับ ก็จะเริ่มจับ วันนี้นะครับวันนี้ข้ามสปป.ลาวนะครับ เป็ดก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ได้ตัดปากบ่
ตัดอยู่ครับตัดอยู่
ตัดตัดบ่หันบ่
ตัดทั้งอยู่เลยแต่ว่ามันก็ตอดไปเรื่อยๆแหมขนาดตัดแล้วก็ตอดกัน
มันคือ มัน อืม ตัดตัด ตัดหน่อย
แม่นที่แม่นตัดหน่อย
ตัดหลายๆเลยมือรุ่น กำไร
อย่างเกี่ยวสติ
ไปยานเฮียงมันเจ็บอ่ะท่านเจ็บกันก็เจ็บแต่ตอนนั้นนั่นเราก็ต่อมากกับบ่นั่นเราบ่นั่นบ่เจ็บก็เจ็บแต่ตอนที่เขาตัดนั่นบ่ กำไรขาดทุนไม่รู้ เป็นได้เรื่องยากวะ มือใหม่
ยากแต่ช่วงแรกครับผม
ยากก็ช่วงแรก
ช่วงอนุบาล
ช่วงอนุบาลเนาะอันนี้คือมือใหม่นะครับเราแรก
แม่นครับ
เราแรกในชีวิตเลยเนาะ
แม่น <laughs> ลองผิดลองเสีย
<laughs> ตื่นบ่ ตกใจบ่ตื่นบ่
บ่ตื่นครับบ่ตื่น
บ่ตื่นบ่
แม่น
คิดว่าสิคิดว่าสิมีคนมาซื้อบ่
บ่คิดหยังเลย
บ่คิดอย่างไร <laughs> ฟังเอานะครับพี่น้อง
ว่าแต่เลี้ยงให้มันใหญ่ก็พอ
เอฟ ซี ครับ <laughs> ไม่คิดอะไรเลี้ยงให้มันเลี้ยงให้มันใหญ่อย่างเดียวก็พอเออแล้วครับเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายๆนะครับเฮ้ยหัวอาหารก็ไปใส่ขี้ตมใส่ดินนะแก
มันอันนั้นเด้ มันฝนตกเด้มันได้อยู่ครับ
อืมง่ายเกินนะครับคอกเราก็ง่ายเกินง่ายแบบสุดๆเลย นี่นะครับเป็ดกำลัง
มีกะกระถางใส่อยู่มีอันกะละมังใส่อยู่
กำลังสวยนะครับกำลัง แต่ผมอ่าไม่เต็มรถนะครับก็เลยต้องต้องมาขอจับนะครับถ้าอยู่ใกล้ก็อย่างนี้ครับมันจะดีเพราะว่าวิ่งเอากล่องมาลงไม่ไกลมากนะครับ เห็น
สามสิบโล
สามสิบโลป่ะ
แม่นครับสามสิบเอ็ดโลจากบ้านพี่มา
โอ้ตอนนี้หลายเล้าแล้วนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่อ่าอยากจะเริ่มนะครับ ผมเน้นเรื่องถนนหนทางไอโบดูว่าเรื่องหนทาง
เมาดู
เห็นรถไอแล้วบ่
เห็นแล้ว
มันมันมันเป็นตะโววะ
เป็นแต่ว่าเอารถใหญ่คัก
เออนั่นแหละมันเป็นตะโวเราก็หัดติดลมติดอย่างมากมันกับบ่เสียเวลาพ่อเข้าใจอยู่เนาะเราแต่มันของมีชีวิตทั้งนั้นมันก็ตายเนาะ
แม่นครับแม่น
อันนี้บ้านหยัง
แม่นครับ บ้านสะแบงครับ
บ้านสะแบง
เกษตรวิสัย
บ้านสะแบงเกษตรวิสัยเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับอันนี้เลี้ยงอยู่บ้านสะแบงเกษตรวิสัยนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับกำไรขาดทุนไม่รู้สวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้นะครับดูเอาเองแล้วกันยังไงก็จับนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้มีสเปคมีอะไรเรื่องมากนะครับ ก็คือจับได้อยู่แล้วนะครับเป็ดอายุประมาณนี้นะครับไม่จำเป็นต้องสวยมากขอให้อ่าคนเลี้ยงมีกำไรพอแล้วนะครับแต่ขอแต่อย่าขาดทุนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้อาหารมันแพงเนาะ
แม่นครับ
อาหารก็ราคาขยับขึ้นนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ
ขึ้นสู่อาทิตย์ตลอด <chuckles>
<laughs> มีแต่อยากให้อ่าคนเลี้ยงได้กำไรนะครับเพราะว่าถ้าขาดทุนไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องให้ขาดทุนนะอยากให้มีกำไร และยิ่งค่าเงินบาทของไทยตอนนี้สูงมากนะครับพี่น้อง ราคาปลายทางอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพ่อค้านะไม่ใช่ผมคนเดียวลองถามดูนะพ่อค้าส่งออกมีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับลองถามดูนะว่ามันขยับเขาได้ไหมตอนนี้ค่าเงินบาทมันแข็งตัวสูงมากนะครับไม่ใช่แข็งตัวธรรมดา อ่าเรามีแต่อยากดีดราคาขึ้นเพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับแต่มันไปไม่ได้จริงๆเพราะว่าเงินบาทมันแข็งจริงๆนะครับใครที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่สปป.ลาวนะครับลองโทรไปถามว่าค่าเงินบาทมันแข็งจริงหรืออย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับมันไม่เป็นประวัติการของ ตั้งแต่เกิดมาก็ว่าได้ครับประวัติการของทุกคนเนี่ยที่เกิดมาเจอค่าเงินบาทแข็งตัวขนาดนี้ถามพี่น้องชาวลาวดูนะครับไม่ใช่เราพูดเล่นนะ แล้วมาบรรจบกับอาหารที่ไทยแพงนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ครับผม นะยังไงท่านที่ยังไม่เลี้ยงก็อย่าเลี้ยงนะครับไม่จำเป็นต้องมาเลี้ยงในช่วงนี้นะครับท่านที่อยากจะลุยต่อก็ลุยนะครับที่เลี้ยงอยู่คนไหนที่ไม่ลุยก็ไม่ลุยนะครับเพราะว่า ผมจะพูดยังไงดีอะ ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะใครที่คิดว่ามันเสี่ยงเกินก็ก็อย่าทำนะครับเราไม่ได้แบบสนับสนุนให้คนมาเลี้ยงนะเพราะว่าถึงไม่มีคนเลี้ยงเราก็เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยว่าดูผมอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ที่สปป.ลาวก็ลองโทรไปถามดูว่าคำพูดผมมันจริงหรือเปล่านะ นี่นะครับเพราะว่ามัน มันมันดันกันไม่ได้เลยไม่รู้จะดันยังไงคือหมดหนทางที่จะดันตอนนี้ครับรออย่างเดียวคือประเทศเปิดแล้วก็ให้คนไทยเข้าไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วให้เงินบาทไปอยู่ที่ลาวเยอะนะครับราคาเงินลงตรงนั้นแหละเราอาจจะขอแม่ค้าชาวลาวได้นะครับ เป็นไงสบายบ่เลี้ยงกันไป
สำบายครับสำบายใจพร้อม <laughs> เอ้าโทรไปยามใดก็ได้เนาะ <laughs> ได้เว้านำอยู่เดะบ่แม่นว่าบ่รับเดะ <laughs> อ่านดึกดึกจั่งอ่านให้
หมายความว่าไงสบายใจ ได้หยัง ไล่ไปอ่านบ่
<chuckles>
ไล่นี่คือเดิกๆอย่างเดียวมันบ่
แม่นครับ
บ่คือบ่ค่อย
มีแต่ LINE ถิ้มไว้อย่างเดียว
อ่าไล่ไล่คือฝากขอความถิ่มไว้ก็คือบ่มีเวลานั่นก็รู้อยู่เนาะว่าไอ้ขับรถเนาะพอเข้าใจอยู่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับเข้าใจอยู่ครับ
อันเห็นหูอยู่ว่าไอ้เพิ่งมากเชียงใหม่บ่
แม่นแล้ว
มาเชียงใหม่กับไปติดลมอยู่บน
ติดตามตลอด ติดตามตลอด <chuckles>
<laughs> อ่านี่นะครับลูกฟาร์มผมก็เข้าใจง่ายอย่างนี้นะครับแบบยังไงอะถ้าเกิดไม่มีเวลาอ่านเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดโทรก็รับบ้างไม่รับบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
เรา สบายใจได้หลายเรื่องนะซึ่งเรื่องหัวอาหารเรื่องเป็ดเรื่องยังกับบ่ได้ซีเรียสยังเราคุยกันยังไง
บ่ครับ บ่ได้ซีเรียสครับ มีหม้องเอาพร้อม <laughs>
นี่นะครับ มีหมองเอาพอม <laughs> ก็คือลูกฟาร์มอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่าท่านที่ดูอยู่ก็นั่นเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันมีอะไรก็ดึงกันนะครับช่วยเหลือกันไปนะครับ อันไหนที่มันหนักหนาสาหัสที่เกินจะช่วยเหลือกันไม่ได้ให้บอกผมนะครับบรรดาลูกฟาร์มผมนะเพราะใครที่อยู่ใกล้ก็ช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เป็นญาติมิตรพี่น้องกันดีกว่าเนาะไม่ต้องไปกลัวใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะอะไรก็มาตรฐานเดียวกันหมดแล้วอยู่แล้วนะครับ ผมง่ายๆนะไม่ซีเรียสโดยเฉพาะ มีปัญหาอะไรก็คือโทรมาบอกเลยนะ คือผมพูดไม่กี่คำหรอกคำพูดผมนะ แม่นบ่ไอโบหน่อยวะ
บ่น้อยครับ
โบหน่อยครับกันบ่เรากดว่างเลยบ่
แม่น แม่นครับ
<laughs> เรา
ห่าลาง ห่าลางเที่ยบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่วางให้ตั่ว
<laughs> ว่าวัดดูเรียงก็คือกดว่างเลยแม่นบ่
แม่นครับแม่น
เราเราปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้วะ
ได้ครับ
ขึ้นอยู่กับไอ้ผู้เดียวอีหลีบ่ปัญหาเลย
บ่ครับ
บ่ปัญหานี่ขึ้นการแก้ไขขึ้นอยู่กับไอ้เลยเห็นบ่
แม่นครับ
ไอ้บอกคือคือจบไปเนาะ
ครับ
<laughs> ฟังเอานะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะผมพูดคำไหนคำนั้นผมไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ลูกฟาร์มก็ มาตรฐานเดียวกันเป็นไปไปน้ำกันหมดเนาะ
แม่นครับ
ก็คือเขาอยู่น้ำกันแบบง่ายๆดีกว่าเป็นบ่
แม่นครับ
ดีกว่าไปยากกันแม่นบ่
แม่น
มียังก็ยืมกันเพราะใกล้กันมานี่เนาะจักโล
มีหยังก็บอกกันคือว่านั่นล่ะ
เออเนาะ
แม่น
เจ้าก็ไผที่ไปเพิ่งไปแต่ว่ามืออื่นอาหารออกออกเรื่องตัว
รออาหาร
ใช่ ใช่ละเราได้ล่ะ
ครับ
เราอยู่ไทยล่ะคือสีโลเอานี่บ่
เนี่ยครับแม่น มันลงได้บ่
มันมันสิใหญ่กว่านี้อยู่บ่
ใหญ่ก็ขยายเอาอีกครับ
เออขยายออกรถ นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ดูเอานะครับผมง่ายๆนะแต่ผมเวลาคุยโทรศัพท์ผมไม่ค่อยมีหรอกจริงๆนะแล้วโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยได้ถือมากนะครับเช้านี้ก็ปานหกสายแล้วที่ผมยังไม่ได้รับนะเดี๋ยวกะว่าขับรถกลับจะถึงจะโทรกลับนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ ดูอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าดูผมอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ ทางบ้านท่านฝนตกแฉะเหมือนทางนี้หรือเปล่าดูนะครับเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับใครดูจนจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ